บ่แก่ลงจังซี่ล่ะ
ว้าย
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปกัน
สวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกัน คือเก่าเหมือนเดิมครับ ช่อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ธานินกาแฟสะเดิดมื้อนี้ พาเท่าเงาะ มายังเท่า
ครับผมมาใส่ด่างครับอ่ะ
ใส่ด่าง
ครับผม
เอ้า
คลิปหลังพอกันไหมครับ
ใส่ด่างจังไดคือ ใส่เสียเรียบร้อยแท้
เอา บอกผมพันได้หรอกครับดิ
เย่ เอ้า ว่า จะมาไอ้สั่ง ฮะ
มาอีสัง มาอีสังแล้วมา มากินเบียร์
กินน้ำของมันเนี่ย
กินน้ำ
มันเป็นตะคือป่ะเนี่ย เจ้าหอบถุงปุ๋ยมายังเนี่ย แม่นุ่ยไล่หนีออกจากบ้านดิ
แม่น
ฮะ
มีอะไรนี่
บัดเมื่อหาเมื่อทางน้องคอกเลย
ใกล้กว่าดิ
มันค่อยใกล้
เออ
ไปยัง โรงพยาบาลเลย
เมื่องานเฮา
อืม
ไปน้องคอกแล้วก็ ออกไส้ไปเนี่ย
อืม
เขาอ้อมมาติบ่เนี่ย
บ่เกิน อันนี้เขาอ้อมเนี่ยเพิ่นว่าเขาอ้อมเนี่ย
อืม
ไปลงยางเบิ่งแล้วเขาสิได้
นั่น ด่างจักเส้นเนี่ย
ติดก็แล้วกันล่ะมันบ่อนอยู่ใหญ่อยู่
เออ <laughs> ใส่มันทุกใส่เลย
มันมีไปอย่างเนี้ยวะ
เอา
ไปตัดมุมขึ้นนี่วะเนาะ ขั้นข่อยเนาะ
จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่
ไปยังเบิ่งไว้ ถอดเสื้อผ้ายางเบิ่งไว้มึงผัดจะบาดสนไว้
เออ ไปจะไปเอาต้มกินไหม
คันมันบ่เลิกแล้วเขาสิลงคันมันเลิกแล้ว
น้องเขา อืม
เขาอยากมัน
หมายน้ำบ่เปลี่ยนกับว่าเลย
ตายน้ำ
โอ้ยเป็น
ฮะ
เป็นย่านน้ำ
หาอยู่หากินนี่ไปหาหยานน้ำ
เอา
มันจังซี่เด้
มันบ่มันเคยบ่เคยลงเนาะ
ว่า ลิงเพิ่นมันสิถือกับน้ำโอ้บ่แม่นโทษเด้อพ่อ
คือว่ากันแก ทำไม
ใส่ละมีดอยู่ใส่ละ นี่ได้หลบทัน
พูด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 
เออใครอยู่ มีดอยู่ไกลอยู่ไกล
โอ้
หยอกหยอกกูนะ มึงทายดูดน้ำ
ไม่พอ จะพร้อมแล้วดิ
ไปยังมึงก่อน
เฮาบ่ได้พาลงไปข้างในก่อน
เจ้าบุญมาจะได้แต่เขาก็ขาของแล้ว
เออ
เฮ้ย
โอ้ยขาจะได้บ่ได้ขาโดนเลย
อันนี้อันนี้มันทายได้บ่เนี่ย
อีนี่นะ
มื้ออื่นสิไปขาอยู่
ใช่เลย
สีเหลืองบ่
ไปหาอีหลาน
บ่ตีดอกพอ
แม่นบ่
อีหลี
เจ้เอากัน
บ่เห็นบ่โจไทยผมอ้อมโดมอน
เจ้
นี่น่ะ
เออเอา
ติดเอีย
ให้มันลงน้ำก่อน เห็นแต่ดากบ่เงาะเอา นั่นดากพ่อแหลมก็ แหลมคือยังซื้อเหรอครับ มาโอ้ยโอ้ย
เอารักมาเนี่ย
ของเที่ยวไม่ลง
เอาคือบ่หลัก
เอารักมาเนี่ย
มันเป็นตะลึกเดี๋ยวพ่อ
นะพอ
เป็นตะลึกเดี๋ยว
ตรงร้อยไปเบิ่งสักวัน ร้อยไปยังเมืองวังใหม่นี่มันเลิกมันมันยังถึงบ่
พอเขาก็ไปกลางรถเปียง
ฟัง
เออกลางไปเลยแล้วเนาะ
เขาก็กลางไปน้ำรถเปียง
แมน
ที่ไปลอยเหียงกันข่อยได้ลงหรอ
เออ
เห็นว่าก็เลย ข่อยไม่จะลงดอกข่อยอยู่ทางนี้
เออเจ้าจับเจ้าจับทุนไว้
เป็นลูกลงเอง
อย่าลงไป เนี่ย
บอกยากนี่พูดตรง
เอ้ย
ผู้เฒ่ามามานี่ดิ
<laughs> อันนี้จักเซนเนี่ยฮะ ฮะ
ก็ห่างอยู่ประมาณเจ็ดเซน
เจ็ดเซนเหรอ เอาที่ว่าไอ้เก้าเซนไม่ได้เอามาเหรอ
มันไม่ใช่ไม่ใช่
ทำการ เอาลง
ฮะ
มันจำผิดเป็นจะเป็นเจ็ดเซนนั่น
ทำการอ่า
เออ มันกดถือป่ะล่ะ เดี๋ยวไหม
งอตัวที่ซื้อลงไปสิ
เดี๋ยวผมลงไปเอง
จับซื้อใด
ที่นี้มันมันติดดังติดอ่ะ
จับที่นี่บ่ เออ
มาพี่น้อง
เอา
สวัสดีพี่น้องทุกคน
พี่น้องป้องปกป้องไป
ป้องปุกป้อง
เออ
มา
จัดกันทีเดียวสองช่องไปเลย
เก็บไว้ก่อน
คนภาคก็คือธานินกาแฟเสด็จนะครับ เบิ้งบรรยากาศ โอ้ยเท้างอมัน เลี้ยงนี่มันหมานอยู่แล้ว
อันไหนบ่ละมันเลิกเลยโอ้ย
เออ
โอ้บ่ได้บ่ได้
พอกลางไปเลยดังไม่ต้องไปยั้งมัน
กลางที่ไหนมันที่ร้อยกลางบ่
ร้อยกลาง
เอาร้อยกลางแล้วเจ้าก็ปล่อยไปที่ละ กำมาอยู่หันไม่ได้แล้วป่าไหม
เออ
เออ แต่มัน
เดี๋ยวมันรักเอาไว้สักคนที่ซื้อที่ยึดให้ดอก
เออ
ที่ซัดให้ดอกรักกันน่ะ
เออ
มันมันไปยากตัวน่ะไปซื้อด่างอะไร
เออ
ที่ซัดให้ดอกบ่นั่นไปซัดไปกองอะไรตัว
เออ เดี๋ยวให้คนไป
ปึ๊ด ตกไก่มันเนี่ย
โอ้ยหรอ พูดไง
โอ้ย สากวงใครเนี่ยยุคาคืบนี่ <laughs> โศกันโศกันมัน คำบอกคุยว่า
เบิ่งในดังเหมือนพันกันนะหมอยฝรั่ง
บ่ได้ละโคตรเลย
เออ
เอานี่มันไล่สุดทีเนี่ย
ฮะ ถ่ายคลิปครับ
เย่
เออ
มันคือเป็นขึ้นสีแดงๆสนุก ไป เออนั่น
ไปมาพอ
มันไม่เลิกดอก
ไม่ขอยี่แค่ละ
นั่นน่ะ อาจารย์ยาวแค่สิบเมตรนึง <laughs> โซกันอยู่สั่น ใส่ออมมันอยู่นี่ทั้งไหนมันก็หนีบ่พ้นดอกกันบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขอบขอบขอบ
โอ้หยุด
เอาพี่น้อง เบิ่งยาวๆไปเลยคลิปนี้
เอาแบบเลี้ยวๆไปเลยครับ
เลี้ยวๆไปเลย
มันเป็นคลิปเลี้ยวเลยครับ
เบิ่ง เบิ่งตอนใส่แล้วก็
แล้วก็ใส่ตอนเบิ้งครับ
เออแล้วก็ใส่ตอนเบิ่ง
ถึงยังเสียบเสียบ
เงาะกับลิงหาปลาโอ้แม่นเงาะก็พอแหลมหามึงเอ้ย มันสั่งอยู่ของแท้มันปากมันเว้าติดปากอย่าว่ากันเด้อพอเด้อ <laughs>
เสียปลามันจักบาทนะ
มันเว้าติดปากว่า
หัวนุ่งหัวมวนกันไป
เออ
มานี่
มาแล้ว
ใส่พันมือเลยมันสุดเลยทีเดียว
ไว้เขาใส่ก่อนไหมวะ
แม่น ใส่สารหน่อยคือยังแช่ใส่เนี่ย
ใส่อ้อมไปเลย
<laughs> เออ ใส่มันสุดเส้นเลยเนี่ย
มามาเบิ่งแนวความเรียบร้อยของมันเนี่ยเอาเอา มาไล่ตีนมันโลกแน่
อะ
มาไล่ตีนมันโลกแน่ซักไว้หั่นน่ะซักซักเลิก
โอ้ยสักก็ได้เราหือ
<laughs>
กูนี่เมื่อยแม่
เมื่อย เมื่อยยัง
เงือดไหล
ยัก
เอามันไม่ป่าก่อน
ห่วย
ก็เงียบ
อย่าปรามาส
แอมดึงไปอีก
ฮะ
ดึงไปอีกเออ
อย่าปรามาส
ปริมาตร
เด้อ
เพราะว่าจะปริมาตร
โอ้ยฟ้าวใส่ตัวหือ ใส่แล้วแล้วก็สิได้ฮู้ดอกว่ามีบ่มี คันถือไปจังซั่นมันบ่ได้ในป่า
มาแล้วเออ
นี่ๆๆเอาอีกบ่ไม้ไผ่อะน่ะ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยววันนี้จังกัน
เห็นไหมอันน่ะกอน่ะตัดได้อยู่น่ะ
พอแล้ว ผมมาตั้งเดียวพอแล้วมันโค้งไว้กันไหม ได้ปะ
บ่ได้แล้วบาด
โค้งเอาไหม
เออ ก็มัดขอดไว้ที่ละพอ
เออ
มา เงาะ
เอาวะเดี๋ยวนี้
เมาสนจากเราเนี่ยไปเลยมึงอะ โอ้โตบ่ได้โอ้ยเว้าเขาบ่ม่วนไหมขอ
เออ
ขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ มันเลี้ยวๆจังซี่แหละ <laughs> มันหลงปากพลาดพลั้ง ขออภัยนะคะท่านผู้ชม เออปล่อยปล่อย ปล่อยให้คุณเงาะเขาจัดการเลย เจ้าไปหาตัดไม้ไผ่มาอีกไป
เสีย
ที่ใส่ได้บ่ เอายาออกแน่น่ะ นี่เอาออกแน่
อืม โอ้ กูละศูนย์ดังแล้ว
ทุนตัวคนทุน
ไปแม่ พอ
เอ๊ะ
วางวางให้เขา มันเครื่องเขาน่ะโอ้ย
ไปแล้วบ่
มามาจะพาขึ้นมะพร้าวเนี่ย มันเล่นน้ำมาคือดอกเจ้า <laughs>
พอเห็นเครื่องตัวผมก็เลย เดี๋ยว
โอ้ใช่ที่ไหนบ่
เออ
ใช้ไว้นี่แหละ
ให้พี่ดีไหม
เออ
แกนี่วะ
แล้วก็
มีมีไม้ซักอยู่วะล่ะ
แล้วก็ดังที่ไปใส่ของมันเนี่ย เดี๋ยวไม่สักไปตัดเอานี่ดินี่โอ้ไม้ไผ่
โอ้พ่อพ่อไปตัดไม้ก่อนไปแล้วพวกเราดูท่า
ไปตัดไม้ไผ่ บนไม้สักไปเลย
ไม้ไผ่
เออ
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวจะโอ้ย ตายซะน้องพ่อกู บ่ตายก็ไปเผารถ
รุ่นนี้ติ
เออ
โอ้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 
อยู่ไปมันก็เน่า <laughs> บ่เหนียวนี่ว่า เหยียบ <laughs> ปลายหญ้า
เอากระตัดเอาดีเลยตัดเอา
ไปไป เออ
มันยาวอยู่
มีดหั่นน่ะมีดอยู่หั่นน่ะ ไม้ไผ่มันต้องหลายก่อเนาะ
บ่มันยาวดี
บ่เนี่ยตัดเอาเดินลำอยู่ใกล้ๆนี่แหมมาพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อเนี่ย มาไหมล่ะ
เดี๋ยวรถบัสนะ
เดี๋ยวบ่ จะไปตัดมันมันสั่น โอ้ย เนี่ย ก็ผู้นึงบอกว่าไปตัดออกก่อไหมยังจะไป
บ่ตัวนี้มันโคตรยาวเลยนะ
มันเหงาเมื่อท่านมันดีแล้วจะตัดเครื่องมันก็จะจมน้ำมันจะเห็นหลักเด้อ
โอ้อยู่ข้างนี่
โอ้
กำอง
จะมาซื้อไว้เถอะเนี่ยพ่อ
โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว
เจ้ เออ เพิ่นเพิ่นเรียกว่าเพิ่นปลูกมะพร้าวย้อนเพิ่นมักมะพร้าวนั่นแหละ ทุเรียนสวนทุเรียนอยู่เทิงๆหมดเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยว
อยู่ไกลว่าตรงนี้เรียกว่า
ฮะ
ตรงนี้เรียกว่าอยู่ไกล
นี่นี่นี่ ปีนี้ได้กินนาทุเรียนมาเดี๋ยวพามากิน
โอ้ยบ่มีอันตัดเลย
ตัดรถไปยังลำไหนก็ได้ จะไปเลือกมันยังว่ามันหางมันไฟไหม
โอ้ยอะไร
โอ้มึงโอ้ มึงไหมพูดอ่ะ พอ จะเบิ่งของทั้งล่างแล้วพูดอ่ะ โอ้คือแห้งดีเท่าไหร่ คนตั้งเงินเสแสงย่างตกเทกตกเทกตาขันบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่บ่โธ่ คนหนุ่มสู้บ่ได้ตัวนี้ ยังว่า
ทำไมก็ยังบ่ได้กินแล้ว
ยังว่า ลักษณะย่างท่าทางนี่บ่เป็นตะมุมแรงเนาะ
ติดแล้วบ่
เออ
เออ
พูดอ่ะ พูดอ่ะพูดสาหน่อยนึงอ่ะพอ เห็นบ่ พูดอ่ะ ฟ้องยาวอดลาดเลย
ไรชาติ
เอาเรียกเอาเจ้าเจ้าสาได้ โอ้มื้อนี้เขาอาบน้ำสาไปพอดีเนาะพ่อเนาะ โอ้ยจะอาบ สบู่ใส่ตัว ปลาอยู่ตายวะ
ติดแล้วเตี้ย
ปลาเครื่องพอดีเออ โอ้มีดคือคมดีแต่ว่า
บ่ได้ฝนดูเลย
นะ
บ่ได้ฝนดู
คมดีอะ จีผ้าเครื่องทีโอ้ลิ ลิ
โอ้ย
ลิขอ กันของดังที
แหลมซักได้ตัว
เอ้าเนี่ยพ่อ เจ้าเคยกิน นออ่อนมั้เนี่ย นี่ไหม
กินนะ
ฮะ
แล้วก็กินได้มากระเบา
แม่นบ่พ่อ โอ้ยพ่อไก่บ่ได้ดอกเพิ่นถือมีด นี่ไหมเจ้าเบิ่งดูเนี่ย เจ้าเคยกินบ่
ไม่ยังอ่ะ
นออ่อนมันไหม
ไม่อยากฆ่า
เออ
เด็กว่าว่าบ่เป็น อังอาอังอาอยู่
แต่เจ้าบ่ตอบจักเที่ยเนาะ
ว่ามารู้จักเบิดในประเทศไทย ของที่ทงที่ท่านี่
เอาเฮ็ดให้กินจักหน่อยแล้วผมอยากกิน บ่ได้กินแตะโดนแล้วเด้อ
ฮะ
พูดอ่ะโอ้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลย
แบบตำแบบดึงลงไปให้พอเห็นมั้ย
ติดบ่ละล่ะมันติดบ่
เออ ใส่เลย
อยู่นี่แม่
งองอละ ดึงด่างมาเลยดึงด่างมาเลยมันเมาลักสักอยู่เพีย เออ
ดึงมาจะดึงมา
ดึงมาโลดดึงมาโลดถือไว้จังซั่นมันบ่ถือดอก
จะดึงไปถ้าไปปลดเอามันอย่างมันสิ
บ่แม่นใส่ตัวที่มันถือไว้อยู่นะโอ้
แล้วบ่แล้วมาปวดเอาเด้อตัวนี้เลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเนี่ยพ่อ นี่หมดเนี่ย
แม่ง
เอาแต่ผมซิมจังนอเด้อเจ้าคือว่า
เอาจังไดมัน
เอาก็จับดึงรถตัวเนาะ
โอนบ่ได้ดอกมันจะบาดมือ เอาดึงเอา
มันดึงเอาจังไดเอาเนี่ยเจ้าเบิ่งดูเนี่ย เสี่ยวยังดึง เสี่ยวหำดึงโอ้บ่แม่นเดี๋ยว อันนี้ดึงบ่ <laughs> โอ้
โอ้บ่แล้วมันยุ่งแล้วบ่แล้ว
ว่าแล้ว
พอพอป่าถึกดังแล้ว <laughs> ฟังใส่เลยพูดอ่ะจนดังจมมันเจ้าเบิ่งพูดอ่ะตัวใหญ่บ่ใหญ่น่ะ
ดีแม่ข้างนี้มันมันหลุดแม่ข่าวมือแม่
เออ แม่ด่างจุ่มเลยวะ โตเติบนึงได้เนี่ย
เนี่ยมันติดด้วยไก่ไหมพอ
ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ติดตามยาวๆครับคลิปนี้ ออกช่อง เท่าเงาะกับ ช่องธานินกาแฟสะเดิดฝากไปในเด้อครับพี่น้องเด้อฝากช่องธานินกาแฟสะเดิด ช่องแหลมทอง ลำเพลินออฟฟิเชียลเป็นบ่ เออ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 หมดกัด แม่ หมดกัดก็บ่มีมือออกพี่น้อง เอาลิ้นเลียคือยัง เขียดอีหมูเอ้ยคือยัง อันนี้ไหม อาจารย์ เอา อาจารย์ไพจิตรก็มาตัวเนี่ย
มาแล้วครับสวัสดีครับผม
จะมามาถึง
เพิ่งยางมาหอดนี่แหละ
เตี้ย
เขาหนีป่ามาเนี่ย
เนี่ยมึงพอพอ
อ๋อ
มันปีป่ากันเนี่ย
อ๋อ
ฝากไปหาเอาใจเอาโบดเด้อมืออื่นเด้อจัดจัดมืออื่นนี่
เนี่ย
นี่บอนี่บอนี่บอนี่
เออโอ้มีตั้งหลายบ่อยู่หันสองบ่
นี่เห็นบอนี่ เอาบอนี่ปลาใหญ่เพิ่นเอาปลาใหญ่
เตี้ย
อยู่ไกลไหมพอ
เออ
มันดึงไว้ไหนมา
มันลดเลยพ่อมองมองพ่อมองยานนี่ล่ะ มันตามมองยานนี่ไหม
พอลูกหิวลูกหิวเออ เดี๋ยวเดี๋ยวยามเลย
ด่างบ่หมานดอกมั้ง
เงาะยางรัดมันนี่มันลดตอนนั้นน่ะ
น้ำมันลึกบ่
บ่เลิกบ่เลิก
โอ้ยเลิกดังเลย
<laughs>
น้ำมันเลิกดังมันสูงแล้ว
อาจารย์ไปกินไรสดอยู่ติ
ครับ
โอ้ย เบิ่งเจ้าเจ้าเห็นบ่ อาจารย์วิจิตร
ครับ
คิ้วข้างขวาผมเนี่ยบ่งแว่นตามันหมดแดงมันกัดไหมยังอยู่บ่ คือมองขาแว่นเนี่ย มันไปแล้วบ่
ไปแล้ว หมดหมด
มดแดงน่ะมดมดแดง
ไปไปไป
นี่แหละเห็นบ่
บ่มีครับ มันแสบมาละ
ฮะ
แม่งแต่เห็นแต่แม่งตก
โอ้
คือแมงนี่สิมันกัดน่ะ
หยาม
มึง มือจังเอาเด้น่ะ
เคยในห้องพันนี่
<laughs> นี่
กระงอบ่มา
ฮะ
นี่กระงอบ่
อืม
โอ้ย
โอ้จะไปสักแบบนั้น เฮ็ดบักย่างแหลมเนาะ เอาพี่น้อง ฮะ บรรยากาศดีจักไรก็สิบแปดไร่ติฮะ
สิบแปดไร่ครับ
สวนทุเรียนอยู่พุ่นปีหน้าได้กินโอ้ปีนี้อะไรได้กินน่ะ บักพร้าวก็
ก็บ่เห็นหรอก
ฮะ
รักไหม
เออเขาจะเอาอย่างดอก เอาพี่น้อง
มองว่า
<coughs> เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ตอน
จมหรือไม่มันหนักเนาะไม่สด
จมเลยตัวตัว
นะอาจารย์ไม่จิต
ครับผม
ลาคลิปไปเนี่ย
อ่าครับฝากช่องพี่ธนิน กาแฟสะเดิดนะครับ
ธานินกาแฟสะเดิด
เสด็จเสดิร์ดฮะ
อืม
เมื่อนี้มาหาปลากันครับ
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่น จัดเต็มมื้อนี้
เดี๋ยวเอ่อนี่ให้เบิ่ง
มื้อนี้มาเบิ่ง
ให้เบิ่งบรรยากาศตอนใส่
บรรยากาศแม่นครับ
เดี๋ยวตอนกู้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งติดตามเด้อครับเด้อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก้าวเข้ามาสวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มือตัวจับน่ะ